สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาถ่ายคลิป มีโอกาสได้ถ่ายคลิปอีหล่ามาฝากพี่น้องทางช่อง YouTube ไฝทอง Channel ค่ะมื้อนี้อีหล่าก็เฮ็ดทรงผมสวยแท้สู
เป็นอันทรงโค้งๆค่ะแม่ เพราะว่าตัดอันนี้ข้างหน้าไว้แล้วมันสั้นกว่าหมู่ก็เลยม้วนขึ้นค่ะ
จ้าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปอีหล่าเลยไปถ่ายตั้งแต่คลิปบ้าน ไปอัปเดตแต่การสร้างบ้าน วันนี้มานั่งรอกับน้องพีรดานะคะพีรดาคนสวย
สวัสดีค่ะ น้องเป็นหมู่น้องค่ะ
จ้า
น้องบ่มีหมู่เพราะบ่มีไผ
มื้อนี้เราเฮ็ดอิหยังนี่พี่
เฮาซ้อมรำค่ะซ้อมรำเพื่อจะไปแสดงพรุ่งนี้นะคะ
เป็นเป็นงานวงใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ งานวงใหญ่ค่ะ งานสถาปนาครูแก้วนะคะพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากพี่น้องแหน่เด้อค่ะ คือฟ้าร้องแต่ละห่านี่พี่
จากอย่าตกกันละกันละมื้ออื่น
อีหลีมื้อนี้ตกโลดแต่ว่ามื้อ
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะไปปลูกปักตะไคร้เพื่อ
อื่นอย่าตก
แต่
ความความหวังของหมู่บ้าน
เดี๋ยวหนูสิไปค้นของก่อนห่าน้ำท่วม
เก๊ยูกี้ค่ะ
<laughs> ยอ
แม่คือต่อคือต่อได้งานมื้ออื่น เอฟ ซี สิออกมาบักหลายเลย เพิ่นทักมาหลายแรง
ค่ะ เบิ่งทรงคนสิหลายอยู่ค่ะแม่มื้ออื่นเพราะว่าบ่มีหมอลำ
จ้าเพราะว่าเราประกาศว่า
บ่
ค่ะ
ลำเรื่องเด้
เพราะว่าเขาจะมาเบิ่งน้องพี่เด้
อ๋อ
เพิ่นบ่ได้เบิ่งเราลำเรื่องโดนแล้วเด้เออบอสเพิ่นโพสต์เรื่องหยังเกาะพี่
อะไรคะ
บอสเพิ่นโพสต์ลำเรื่องหยังเกาะ
อ้อมกอดสาริกาค่ะ
อ้อมกอดสาลิกาค่ะแม่
เอาติ
ค่ะ
เรื่องแต่ปีแรกพู้นตั่วซั้นน่ะ
ค่ะแม่
แม่นึกว่ามันเล่นเรื่องหมอนวดน่ะแหม
โอ้
บอ
อ้อมกอด
เนตรวิไล
บ่ค่ะแม่
เนตรวิไลได้นี่เนตรวิไล
สาลิกา เนตรวิไล
เนวิไล
<laughs> พี่น้องเนตรวิไลภาคภาคสามค่ะพี่น้องจ๋า
เนตรวิไล
เนตรวิไลภาคสามนะคะ
พอยูกิจะได้เป็น
จากอ้อมอ้อมกอดสาลิกา
ยูกิจะเป็นน้องเนตรวิไลเนตรวิไลตัวหญิงอยู่นี่
ตัวเด่นคือตัวนี้คือเนตรวิไลเนาะ <laughs> พีรดารับบทเนตรวิไลค่ะพี่น้อง
ยูกิคือหัวแท้
อีหลาอีหลาอันตอนนั้นอีหลาซ้อมเนตรวิไลอยู่เทิงตอนตอนเฮาไลฟ์สดเริ่มไลฟ์สดใหม่ๆอีหลายังน้อยๆอยู่เดะเนาะ
แม่นค่ะแม่
เริ่มเล่นใหม่ๆแม่ได้แม่ได้ตัดเอาคลิปอยู่
แม่นค่ะ
จำกำปั้นอยู่
อาเป็นเนตรวิไลน่ะ
ยังหุ่นเอกอยู่
อ๋อ
เอ็กเอล
ตอนนั้นหน้าตอนนั้นกับตอนนี้ต่างกันแรงตอนนั้นสิเป็นอ๊อเปาะ
เอเกล ค่ะแม่
หน้าเป็นต๊อเปาะอืม
เมย์พันใหญ่ขึ้นพันใหญ่
แม่สวัสดีค่ะแม่
เจ๊ตุ่นมาแล้ว
อันหนูว่าสิให้แม่เก่าขอลำให้ได้บ่คะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณค่ะ
มีปัญหาได้เลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ตุ่นค่ะไม่ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศแบบนี้นานแล้ว
หาเนี่ยมาสู่ลูกกิน
ป๊าดพี่ๆเบิ่ง
อืม
เนี่ย
ให้ใส่ใจค่ะ
หาเนี่ยมาสู่ลูก
ได้หยังมาสู่ลูกกินบัดนี้
บักม่วงบักสม
โอ้
อ๋อเนาะคิดพ้อเราแต่กี้เนาะตุ่นเว้าก็เว้าซะ
ขอบคุณค่ะ
เฮาบ่ได้ซ้อมยามมื้อเว็นมันเลยบ่ได้มีเวลาเฮ็ดกินคือเขา
อืม อืมแต่กี้ม่วนคัก
แม่นอยู่ค่ะ
แม่น
แต่กี้ม่วนแบบคึกคืนป๊าดแจ่วแหม
หาแนวกินอีกแล้วมันจะปวดท้องมันจิบปวดท้อง
เมื่อคืนนี้หนูก็กินบักส้มซอยกับพ่อ
กินอยู่บ้านติลูก
แม่นค่ะแม่หนูอั่นเทปลาแดกแล้วคนแจ่วอ้าวนักดนตรีขึ้นมาไวแท้พี่ๆ
โอ้
ขอบใจน้องพีกับน้องยูกินะคะ ฝากติดตามน้องพีรดา
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
พีรดาเสียงวิหคเนาะค่ะ
ค่ะ
เฟซบุ๊กแล้วก็ของเยลาก็ฝากพี่น้องติดตามทุกช่องทางเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวก็ได้ออกวงใหญ่แล้วค่ะวันที่เจ็ดค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
จ้า